ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคล เป็นบุญเป็นบารมี เป็นการทำประโยชน์ให้กับตนเองและบรรดา ดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้รอการช่วยเหลือได้รอส่วนบุญส่วนกุศลจะได้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากจะพ้นจาก ความเดือดร้อนเสียหายซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากจะหาผู้หนึ่งผู้ใดจะมาปลดเปลื้องความทุกข์จะหาผู้หนึ่งผู้ใดจะมาสนใจดูแล ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากวันนี้ก็จึงเป็น มนุษย์ผู้ประเสริฐได้ทำประโยชน์ให้กับตนเองได้เป็นผู้ทำประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายถือเป็นความตั้งใจถือเป็นปณิธานถือเป็นความดีที่ได้ทำ บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงถ้าจะว่าไปแล้วที่ไม่มีความอดทนไม่มีความตั้งมั่นก็จะกลายเป็นผู้ไม่มีความเสียสละในที่สุดก็จะเป็นผู้ที่ล้มเหลวเป็นผู้ที่เดือดร้อนเป็นผู้เสียหายเพราะพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นพระธรรมที่ฝืนต่อกระแสแห่งการดำเนินชีวิต และกระแสที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติได้ทำกันนั้นก็เป็นกระแสที่พาไปสู่การตกต่ำกระแสที่พาไปสู่ความเดือดร้อนเสียหายไปสู่ความทุกข์ยากลำบากความทรมานดังนั้นการที่พระพุทธองค์ได้เป็นผู้ประกาศก็คือการที่จะต้องฝืน ฝ่าฟันอุปสรรคหรือคือเรียกว่าทวนกระแสซึ่งเป็นเรื่องยากบรรดามนุษย์ที่ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงมนุษย์ที่ไม่มีความเข้มแข็งในจิตใจมนุษย์ที่ไม่มีสติปัญญามนุษย์ที่ไม่มีบุญบารมีจะไม่สามารถฝืนหรือสวนกระแสแห่ง การดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้ไปได้ในที่สุดกระแสทั้งหลายทั้งปวงที่ถาโถมเข้าใส่มนุษย์ก็จะพัดพาไปสู่การตกต่ำไปสู่ความทุกข์ยากลำบากความทรมานก็คือทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ได้เป็นผู้ได้ฝืนได้อดได้ <coughs> ได้อดได้กั้นในสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องของการเบียดเบียนเป็นเรื่องของความ ทรมานจิตทรมานใจเพราะปกติแล้วมนุษย์ไม่ค่อยที่จะได้ฝืนอะไรมากมาย ไม่ที่จะฝ่าฟันจากบรรดา การดำเนินชีวิตที่เป็นปกติมนุษย์ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงมนุษย์ไม่ชอบความยากลำบากและมนุษย์ก็ไม่ชอบอะไรที่ยังไม่เห็นผลก็จึงเป็นบุคคลที่เรียกว่าไม่มีความอดทนเป็นบุคคลที่ล้มเหลวและในที่สุดความล้มเหลวที่ไม่อดทนนำมาซึ่งความทุกข์ยากลำบากและก็ปัญหาไม่จบไม่สิ้นบัดนี้เราก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้ฝ่าฟันอุปสรรคถึงจะไม่ได้มากมายเพียงใดก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยคุณและประโยชน์แห่งการที่เราทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นคนอดกลั้นอดทนนั้นก็ถือว่าเป็นความชนะใจเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นกำลังใจเมื่อ ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่มีความอดกลั้นอดทนโดยรวมแล้วก็ไม่ทนต่ออารมณ์ไม่ทนต่อการเบียดเบียนในเรื่องของกายและใจไม่ทนต่อเรื่องสิ่งที่มากระทบหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องเมื่อไม่ทนแล้วก็จึงกลายเป็นผู้แสดงออกการแสดงออกส่วนใหญ่แล้วสำหรับคนไม่ทนไม่มีความอดกลั้นก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องระบายระบายแล้วก็จะเป็นการ ทำให้ตัวเองนั้นก็เสียสถานะแห่งความน่าเชื่อถือน่าศรัทธาและบางครั้งบางคราวก็เป็นการระบายไปสู่คนรอบข้างทำให้เกิดความอึดอัดคับแค้นทำให้เกิดความรู้สึกบาดหมางทะเลาะเบาะแว้งดังนั้นคนหมู่มากก็จึงเป็นคนที่ไม่ค่อยรักไม่ค่อยพอใจกับคนที่ไม่มีความอดกลั้นอดทนและคนที่ไม่มีความอดกลั้นอดทนโดยรวมแล้วก็จะเป็นผู้ที่จะต้องสนองอารมณ์ของตนเองความดุร้ายในการแสดงออกก็จึงออกมาเพราะไม่ชอบใจไม่พอใจจะไม่มีการอดกลั้นอดทนจะต้องแสดงออกและในที่สุดการแสดงออกนั้นก็เป็นพฤติกรรมที่ดูแล้วน่าหวาดกลัวดูแล้วเป็นเรื่องของการเบียดเบียนเป็นเรื่องของการทำร้ายนั่นก็คือบุคคลที่ไม่มีความอดกลั้นอดทนก็จะกลายเป็นคนดุร้ายเป็นคนเจ้าอารมณ์เป็นคนที่เรียกว่าฉุนเฉียวบางคนนั้นก็มีแต่ความใจร้อนมีแต่ความไม่พอใจทำอะไรไม่ได้ดังใจทันทีก็จะกลายเป็นผู้ แสดงออกถึงการที่จะต้องทำร้ายทำลายเป็นคนใจร้อนเป็นคนใช้วาจาที่เดือดร้อนเป็นคนใช้วาจาที่ทิ่มแทงเป็นคนที่พยายามที่จะหาความผิดให้กับคนอื่นเพราะตัวเองนั้นไม่มีอุปนิสัยแห่งความอดกลั้นอดทนเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายถ้าเป็นผู้ปฏิบัติก็จะต้องเป็นผู้ควบคุมจิตใจให้มีความอดกลั้นอดทนเรานั้นเป็นผู้ <coughs> จะต้องมีสติบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่มีความอดกลั้นอดทนโดยรวมแล้วก็จะเป็นคนขาดสติเป็นคนที่จะทำอะไรแล้วหลงหลงลืมลืมไม่มีสมาธิไม่มีความตั้งมั่นและไม่มีปณิธานไม่มีเป้าหมายบุคคลประเภทนี้ก็ถือเป็นบุคคลที่ล้มเหลวในเรื่องของการควบคุมจิตใจและจะมีปัญหาในยามที่ใกล้จะตายเพราะว่าใกล้จะตายนั้นจิตใจจะฟุ้งซ่านจิตใจจะเป็นผู้เพ้อเป็นผู้ละเมอเป็นผู้ที่ขวนขวายดิ้นรนกระเสือกกระสนเป็นที่มาของความยากลำบากหลังจากตายแล้วก็จะไปอยู่ในสถานะแห่งอบายภูมิซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำให้เกิดความเดือดร้อนแตกต่างจากบุคคลที่ <coughs> มีความอดกลั้นอดทนไปที่ไหนแต่อยู่กับใครก็จะเกิดความรักมีแต่คนชอบมีแต่คนรู้สึกยินดีเพราะเขาทั้งหลายนั้นเห็นคนที่มีความอดกลั้นอดทนก็แสดงว่าเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือเป็นผู้มีวุฒิภาวะเป็นผู้ที่มีสภานะของจิตใจที่เยือกเย็นและเข้มแข็งอด เป็นผู้ที่เสียสละความอดทนนั้นแท้ที่จริงแล้วก็คือบางอย่างบางสิ่งก็คือการเสียสละไม่ตอบสนองอารมณ์ไปเป็นคนที่ไม่มีความร้ายกาจเป็นคนที่ไม่มีความดุร้ายโหดร้ายคนที่มีความอดกลั้นอดทนนั้นจะเป็นผู้มีสติจะเป็นผู้มีการควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นผู้ที่ใจเย็นเป็นผู้ที่ มีสติไม่หลงไม่ลืมใกล้ตายทั้งหลายทั้งปวงก็จะอยู่แบบมีสติสามารถอดกลั้นอดทนได้นั่นก็แปลว่าบุญกุศลอานิสงส์ก็จะส่งผลต่อบรรดาผู้ที่มีความอดกลั้นอดทนรวมกระทั่งถึงเมื่อตายไปแล้วบุคคลประเภทนี้ก็จะอยู่ในฐานะของสุคติภูมิไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องกลายเป็นพวกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกนี่ก็คือความดีของการอดกลั้นอดทนและในที่สุดเราทั้งหลายถ้าไม่มีความอดกลั้นอดทนความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นไม่ว่าเราจะทำอะไรใดๆก็ตามไม่มีความอดกลั้นอดทนก็จะกลายเป็นผู้ล้มเหลวความสำเร็จส่วนใหญ่นั้นจะต้องใช้ความอดกลั้นอดทนจะต้อง <coughs> ต้องใช้การเสียสละของจิตใจอย่างยิ่งจะต้องทำอย่างต่อเนื่องงานบางสิ่งบางอย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าพอลงมือทำแล้วจะต้องสำเร็จเลยบางครั้งบางคราก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีหลางทีก็หลายปีซึ่งเราก็จะต้องเป็นผู้เข้าใจในสิ่งที่เราปรารถนาในสิ่งที่เราทำบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นพระโพธิสัตว์นั้นอดกลั้นอดทนข้าภพข้าชาติก็รู้ว่าชาตินี้ก็คงจะไม่บรรลุชาตินี้ก็คงจะไม่ได้ตรัสรู้แต่ก็ไม่ท้อถอยก็ไม่ท้อแท้ก็ยังเป็นผู้ดำเนินต่อไปก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนอบรมตนเองเป็นผู้มีขันติบารมีนั่นก็เป็นบารมีอันยิ่งใหญ่ของความอดกลั้นอดทนคนที่ขาดการอดทนนั้นจะเป็นคนที่ล้มเลิกทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นคนที่ไม่ประสบผลสำเร็จจะกลายเป็นคนที่ทำอะไรก็จับจดเชื่อใจไม่ได้เป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะอยู่กับหมู่คณะได้เพราะเป็นผู้ที่มีแต่ปัญหาเราทั้งหลายก็จะได้เป็นผู้ เกี่ยวข้องและได้เป็นผู้รับรู้หากได้ร่วมมือร่วมงานกับใครก็ตามผู้คนใดก็ไม่มีก็คนใดก็ตามที่ไม่มีความอดกลั้นอดทนก็จะมีแก่การทะเลาะเบาะแว้งมีแต่การเปลี่ยนแปลงมีแต่การขัดขวางอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างในตามความที่กาและความต้องการของตนเองความคิดของตนเองการตัดสินใจทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะไม่ดีจะไม่ถูกต้องเพราะว่ามนุษย์ที่ขาดความอดกลั้นอดทนนั้นจะตัดสินใจผิดเกือบทุกเรื่อง เพราะเป็นผู้ที่จะตัดสินใจมักง่ายเข้าข้างตัวเองจะเป็นผู้ที่เห็นความเรียบ <coughs> ความ <coughs> รวดเร็วแล้วก็ความสะดวกสบายเป็นที่ตั้งโดยไม่เห็นถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นมานี่ก็คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดไม่มีความสำเร็จมีแต่ความท้อถอยมีแต่การล้มเลิกในงานการที่ต่างๆเมื่อขาดความอดทนแล้วบุคคลตัดสินใจจะทำให้ขาดความรอบคอบไม่มีอะไรที่จะเป็นการระมัดระวังไม่มีอะไรที่จะไตร่ตรองอย่างดีอย่างละเอียดว่าสิ่งที่กำลังทำนี้จะต้องแก้ไขจะต้องเป็นผู้ที่อดกลั้นรอเวลาอย่างไรบ้างเพราะผู้คนทั้งหลายที่ไม่มีอุปนิสัยแห่งความอดกลั้นอดทนหากไปทำงานเกี่ยวข้องแล้วงานที่ได้ออกมาจะเป็นงานที่หยาบจะเป็นงานที่มีปัญหาจะงานที่มีอุปสรรคมีตำหนิส่งผลให้เกิดความตัดสินใจที่ผิดพลาดและในผู้คนทั้งหลายที่ ไม่ได้มีความอดกลั้นอดทนบุคคลพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้มีความเครียดมีความไม่สงบไม่สุขอยู่ในจิตใจก็เนื่องจากว่า ไม่ได้คาดหวังไม่ได้สิ่งที่คาดหวังได้ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการต้องเป็นผู้เสียเวลาต้องเป็นผู้ที่จะต้องผิดพลาดรอการเวลาซึ่งบุคคลที่ไม่มีความอดกลั้นอดทนนั้นจะรอไม่ได้ลำบากยากก็จะกลายเป็นผู้ที่ทำให้จิตใจนั้นขุ่นมัวเศร้าหมองเป็นผู้หาความสุขไม่ได้มีแต่ความเร่าร้อนไม่สงบทั้งภายในและภายนอกบุคคลที่ไม่มีความอดกลั้นอดทนเมื่อนั่งสมาธิเมื่อจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นจิตจะไม่ตั้งมั่นจะหาความสงบไม่ได้ดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงที่จะ ต้องการความสงบก็จะต้องเป็นผู้รู้ว่าบัดนี้เรามีอุปนิสัยแห่งความอดกลั้นอดทนหรือเปล่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้นไม่ได้ถูกใจไม่ได้เป็นเรื่องคืออำความทำโดยความสะดวกรวมกระทั่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยชินแต่เราจะยอมรับได้ไหมเพราะโลกใบนี้เป็นโลกที่ไม่มีอะไรที่ทำให้เราสมหวังทุกประการเราเคยมีความสุขแต่ก็ไม่ใช่ว่าความสุขจะอยู่กับเราตลอดเรามีความสบายความเหมาะสมและก็ ความสำเร็จในทุกครั้งที่เราทำนั้นบางสิ่งบางอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องมีความอดกลั้นอดทนผู้คนทั้งหลายที่มีปัญหาที่ไม่มีความสงบในจิตใจโดยรวมแล้วก็จะกลายเป็นผู้ที่ทำลายสัมพันธภาพบางคนก็คบกันมานานบางคนก็มีความเกี่ยวข้องกันร่วมลงมือกันแต่ในที่สุดเมื่อไม่มีความอดกลั้นอดทนทั้งทางร่างกายและทางจิตใจก็จึงกลายเป็นผู้ที่จะแสดงออกจึงกลายเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งผู้คนที่ทะเลาะเบาะแว้งผู้คนที่มีปัญหาและผู้คนที่ทำลายล้างกันนั่นก็เกิดจากความไม่อดกลั้นไม่อดทนไม่พยายามที่จะใช้ความเมตตาไม่พยายามที่จะใช้เวลาในการที่จะตัดสินดูทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมาะสมแล้วค่อยตัดสินใจเพราะคนที่ตัดสินใจอย่างรวดเร็วนั้นโดยรวมแล้วก็จะกลายเป็นผู้พิพากษาที่บางครั้งบางคราก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตัวเองเข้าใจก็จึงกลายเป็นเรื่องของการที่จะต้องทำลายผู้อื่นอารมณ์ของคนที่ไม่มีความอดกลั้นอดทนจะเป็นคนฉุนเฉียวจะกลายเป็นคนที่มีแต่ความฟุ้งซ่านมีแต่เรื่องของความหงุดหงิดส่งผลต่อสัมพันธภาพกับผู้อื่นเราถ้าไปอยู่กับใครคบกับใครแล้วคนคนนั้นไม่มีความอดกลั้นอดทนจะสังเกตดูได้จะมีแต่ปัญหาจะมีแต่เรื่องวุ่นวายจะมีแต่เรื่องของความเดือดร้อนและเป็นเรื่องของการทำให้เกิดความแตก ร้าวแล้วก็แตกแยกนี่ก็เป็นเรื่องของผู้ที่ไม่มีความอดกลั้นอดทนเราจะต้องเป็นผู้เตือนตนไว้เสมอการบำเพ็ญเพียรนั้นก็คือการฝึกจิตฝึกใจหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ ไม่ได้อย่างที่เราคิดไม่ได้อย่างที่หวังเราก็จะต้องรอเวลาเราก็จะต้องหาทางปรับเปลี่ยนและในที่สุดก็จะต้องปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามธรรมชาติที่เราทำดีดีที่สุดแล้วบุคคลที่ไม่มีความอดกลั้นอดทนบุคคลพวกนี้ไม่สามารถเรียนรู้และไม่สามารถพัฒนาการเพื่อจะให้เกิดความเจริญก้าวหน้าได้เพราะไม่ชอบของการที่จะต้อง ฝืนไม่ชอบของการที่จะต้อง <coughs> จำอยู่กับในสิ่งที่ตัวเองไม่มีความสุขไม่มีความสบายนี่ก็คือกลายเป็นการไม่พัฒนาหนังสือหนังหาที่เรียนแล้วถ้าไม่มีความอดกลั้นอดทนในการที่จะศึกษาในการที่จะอ่านในการที่จะจดในการที่จะเขียนในการที่จะฝึกฝนก็จะกลายเป็นบุคคลที่ไม่มีการพัฒนาเพราะเบื่อหน่ายบุคคลที่ไม่ประสบสำเร็จในเรื่องการงานไม่ว่าจะในเรื่องของการศึกษาและเรื่องของการปฏิบัติการปฏิบัตินั้นต้องเป็นเรื่องของความอดกลั้นอดทนไม่พอใจสิ่งใดก็จะต้องอดกลั้นอดทนหากสิ่งนั้นเป็นเรื่องของระเบียบเป็นเรื่องของวินัยเป็นเรื่องของกติกาที่เราจะต้องรอที่เราจะต้องฝืนที่เราจะต้องฝึกหากเราทำได้เราก็จะกลายเป็นคนที่มีความเข้มแข็งในจิตใจและจะกลายเป็นผู้ชนะเราทั้งหลายถ้าไม่ฝึกกลั้นอดทนนั้นไม่มีความ <coughs> จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราจะไม่มีความชำนาญเราจะไม่มีทักษะเราจะไม่มีความรอบรู้เราจะไม่มีความละเอียดถี่ถ้วนเราจะไม่เข้าใจเรื่องราวต่างๆซึ่งบรรดาหลายคนนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ได้แต่รู้ผิวเผินแต่ไม่รู้ลึกซึ้งแตกต่างจากคนที่มีความอดทนความอดทนนั้นก็จะทำให้เห็นสภาวะเห็นสถานะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะทำให้กลายเป็นผู้มีความละเอียดในเรื่องราวต่างๆจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้มีความชำนาญ ศักยภาพของการที่เราทั้งหลายทั้งปวงจะได้เพิ่มพัฒนาขึ้นก็เกิดจากการที่เราย้ำทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ย้ำทำในสิ่งที่เราต้องการที่จะให้เกิดความสำเร็จจะเกิดความสามารถสูงสุดจะเกิดในเรื่องของความชำนาญผู้คนทั้งหลายทั้งปวงบางคนก็เรียนหนังสือมาพร้อมกันแต่บางคนไม่มีความชำนาญแต่หลายคนนั้นมีความชำนาญมีความเอาใจใส่มีความมุ่งมั่นมีความเข้าใจละเอียดถี่ถ้วนสามารถที่จะใช้ ปัญญาพิจารณาด้วยความแยกคายนั่นก็แปลว่าความอดกลั้นอดทนนั้นจะส่งผลดีให้กับผู้ที่ได้มีอุปนิสัยแห่งความบำเพ็ญเพียรนี่ก็คือขันติบารมีขันติบารมีนั้นในทางพุทธศาสนาในทางของการบรรลุธรรมในการของการบำเพ็ญถือเป็นบารมีข้อหนึ่งเป็นขันติบารมีที่พระพุทธเจ้านั้นก็เป็นผู้มีขันติบารมีอย่างมากมายจะต้องฝ่าฟันอดทนกับสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมผู้คนรวมกระทั่งถึงเรื่องของร่างกายสภาวะจิตใจบางคนเจ็บนิดเจ็บหน่อยก็จะเป็นจะตายไม่มีความอดทนไม่มีความอดกลั้นมีแต่ความทุรนทุรายไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงว่าบางสิ่งบางอย่างการเจ็บการป่วยนั้นก็อาจจะเป็นการสอนเรา อาจจะเป็นการบอกเราให้เห็นสภาวะว่ามนุษย์นั้นไม่ได้มีความสุขมนุษย์นั้นไม่ได้มีความสบายในตลอดเวลาจะต้องเปลี่ยนไปสุขเดี๋ยวไม่สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ไม่ทุกข์หมุนเวียนเปลี่ยนไปหากเราเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาพิจารณาเราก็จะได้สัจธรรมแล้วก็เกิดความเข้าใจไม่ทุรนทุรายบางคนนั้นไม่สามารถทนได้จะเป็นจะตายนั่นก็แปลว่าไม่ได้อะไรจากความเจ็บความปวดไม่ได้อะไรจากความทรมาน แต่ถ้าผู้มีปัญญาก็จะเอาความเจ็บความปวดความทรมานนั้นมาบ่งบอกมาสอนตัวเองว่าไม่ควรจะเกิดอีกเลยไม่ควรที่จะทำตัวให้จะต้องเดือดร้อนเสียหายเพราะนี่ถ้าเกิดแล้วก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องเจ็บปวดอย่างนี้ไม่จบไม่สิ้นดังนั้นเราก็ควรจะหาทางที่ออกจาก การเวียนว่ายตายเกิดจิตใจที่มีความอดทนก็จะเป็นคุณสมบัติของผู้ที่มีแต่ความสำเร็จและผู้ที่จะได้ในสิ่งที่ดีงามและสิ่งที่ได้เป็นประโยชน์เราทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพของจิตใจและในสุขภาพของร่างกายหากมีความอดกลั้นอดทนจะต้องฝืนจะต้องฝ่าฟันก็จะทำให้เกิดความเข้มแข็งเป็นภูมิต้านทานเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นไม่เป็นผู้ที่ <coughs> ถูกอะไรกระทบกระเทือนนิดเดียวก็จะกลายเป็นผู้หวั่นไหวเป็นผู้อ่อนไหวและก็เป็นผู้พ่ายแพ้บรรดาผู้คนทั้งหลายเมื่อเกิด มีอุปนิสัยแห่งความอดทนเกิดขึ้นแล้วบุคคลประเภทนี้จะมีจิตใจที่เข้มแข็งร่างกายที่แข็งแรงเป็นผู้ที่มีความพร้อมเป็นผู้ที่มี <coughs> ความสามารถที่จะดำเนินและเกี่ยวข้องกับงานการใดๆก็ตามจะเป็นผู้สามารถทำให้เกิดความสำเร็จทำให้เกิดความดีงามให้เกิดความเป็น <coughs> ความประสบผลสำเร็จนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดาความอดทนทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะให้อานิสงส์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระพุทธเจ้านั้นจะต้องทุกข์ทรมานกว่าจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าต้องฝ่าฟันต้องอุปสรรคต้องอดทนอดกลั้นตลอดเวลาทดลองทุกสิ่งทุกอย่างและในที่สุดก็เป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะได้ตรัสรู้ได้เป็นผู้เข้าถึงธรรมก็เพราะว่าขันติบารมีดังนั้นผู้คนใดก็ตามปรารถนาที่จะได้พ้นทุกข์ปรารถนาที่จะได้เข้าถึงการเป็นอริยบุคคลก็จะต้องมีอุปนิสัยแห่งความอดกลั้นอดทนไม่หวั่นไหวจะทำอะไรให้เป็นผู้มีสติและทำอะไรให้ควบคุมอารมณ์เป็นการคิดสิ่งใดต่างๆก็จะทำให้เกิดในลักษณะของเป้าหมายที่ชัดเจนเหล่านั้นหากปรารถนาที่จะเป็นอะไรก็จะต้องยึดมั่นว่าสิ่งที่เราตั้งความหวังไว้นั้นจะเป็นธงจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้เกิดความสำเร็จดังนั้นความ <coughs> ล้มเหลวทั้งหลายทั้งปวงจะไม่สามารถเกิดความสำเร็จได้แต่ถ้าความอดกลั้นอดทนก็จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายมนุษย์ควรจะมีเป้าหมายว่าเราจะเป็นอะไรเราต้องการอะไรเราจะทำอะไร เราจะต้องมีทัศนคติที่ดีเราจะต้องเป็นผู้ที่เห็นว่าการที่เราได้กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กำลังอดกลั้นอดทนนั้นจะเป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตเหมือนกับบรรดาผู้คนที่อยากจะเป็นเศรษฐีก็จะต้องมีความอดทนในการทำมาหากินอดทนในการขยันหมั่นเพียรอดทนในการเรียนรู้ในการศึกษาเขาก็จึงได้อดทนที่จะเก็บ <coughs> หอมรอมริบในที่สุดก็จึงได้เป็นเศรษฐีแตกต่างจากบุคคลหลายคนที่เรียกว่าไม่มีความอดกลั้นอดทนสิ่งต่างๆที่มายั่วยุนิดๆหน่อยๆก็จะต้องเป็นผู้ที่จะต้องไหลไปตามกระแสเงินทองทั้งหมดก็หมดไปเพราะว่าไม่มีความอดกลั้นอดทนต่อกิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่มาหลอกมาล่อที่มายวน <coughs> มายั่วมายวนที่ทำให้เราจะต้องจ่ายเงินจ่ายทองที่เราจะต้องเป็นผู้ที่ตอบสนองอารมณ์นี่ก็แปลว่ามนุษย์ที่ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีความมั่งคั่งร่ำรวยไม่มีความอดกลั้นอดทนต่อสิ่งต่างๆเราไม่สามารถที่จะใช้ปัญญาที่จะพิจารณาว่าบางสิ่งบางอย่างก็ไม่มีความจำเป็นบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้มีประโยชน์มากมายแต่เป็นเพื่อการตอบสนองกิเลส ของตนเองก็จึงกลายเป็นผู้ไม่มีทรัพย์ไม่มีสินมีแต่หนี้มีแต่สินนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดจากความไม่อดกลั้นอดทนทั้งในเรื่องของจิตใจและเรื่องของที่มากระทบอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นจะต้องเป็นผู้มีทัศนคติที่ <coughs> มั่นคงและเป็นประโยชน์หลายคนนั้นเป้าหมายในชีวิตก็ไม่มีไม่รู้จะอยู่บนโลกใบนี้ด้วย <coughs> เป้าหมายอะไรก็อยู่ไปวันๆอยู่รอวันตายการที่มนุษย์นั้นไม่มีเป้าหมายในชีวิตก็เหมือนกับผู้ที่จะต้องไหลไปสู่ ที่ตกที่ต่ำเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะมาเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องที่จะให้ยึดเหนี่ยวที่จะต้องฉุดช่วยให้เราขึ้นไปเราก็จะไปเหมือนกับคนทั้งหลายก็ยอมตายตายไปโดยที่ไม่รู้ตัวตายไปโดยที่ไม่มีเป้าหมายก็ถามว่ามาเกิดทำไมก็ไม่รู้เกิดเพื่อมากินมาอยู่มานอนแล้วก็ตายไปนี่ก็แสดงว่าไม่มีสติไม่มีปัญญาทัศนคติของคนมีปัญญาก็จะรู้ว่าการมาเกิดก็ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมจะต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ <coughs> เป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายใดๆก็ตามเขาจะต้องเป็นผู้ยอมรับอย่าได้เป็นผู้ตั้งเป้าหมายแล้วจะต้องให้รีบเร่งหลายสิ่งหลายอย่างต้องเป็นเป้าหมายอันยาวไกลแล้วจะต้องเป็นผู้มีความเข้าใจและจะต้องเป็นผู้มีระเบียบมีการบริหารจัดการที่ถูกต้องที่ดีงามมีการพัฒนาในเรื่องของ <coughs> การเปลี่ยนแปลงไปในทุกระยะเหล่านั้นนอกจากความอดกลั้นอดทนแล้วก็ยังต้องเป็นผู้มีความเข้าใจในสถานการณ์เราจะต้องเป็นผู้วางแผนเราจะต้องเป็นผู้ <coughs> ใจเย็นและจะต้องเป็นผู้เตรียมการไม่ใช่ว่าเรานั้นไม่มีการใช้ปัญญาไม่มีการพิจารณาก็จะกลายเป็นปัญหาประสบการณ์ชีวิตของหลายคนนั้นที่ล้มเหลวก็เกิดจากความไม่อดกลั้นอดทนเริ่มกระทั่งถึงคนที่เดือดร้อนก็เกิดจากความไม่อดกลั้นอดทนเราก็จึงต้องเอาความ ล้มเหลวทั้งหลายที่เป็นประสบการณ์ชีวิตนั้นเอามาเป็นเครื่องเตือนใจว่าหากเรานั้นไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีความตั้งมั่นความสำเร็จก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราความยากจนความเดือดร้อนก็จะเกิดขึ้นกับเราอีกไม่จบไม่สิ้นดังนั้นเรียนรู้อุปสรรคมากมายในชีวิตก็จากการที่เรานั้นไม่มีความอดกลั้นอดทนเราก็ต้องใช้สติใช้ปัญญาการที่จะทำให้จิตใจมีความอดกลั้นอดทนก็ต้องเอาเรื่องราวในชีวิตของเราที่เรานั้น ผ่านพ้นมาเป็นตัวค้ำจูงมาเป็นตัวที่จะทำให้เรานั้นเกิดความกำลังใจเกิดความเข้าใจและในที่สุดก็จะเกิดพลังใจเรานั้นจะต้อง หล่อหลอมจิตใจของตนเองให้มีความอดทนในบานที่เราได้มีชีวิตอยู่ถึงขณะนี้หลายคนก็มีความเข้าใจในพระธรรมคำสั่งสอนหลายคนก็มีความเข้าใจในเป้าหมายชีวิตว่าโลกใบนี้เป็นโลกที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงมาอยู่ชั่วคราวในที่สุดมนุษย์ทั้งหมดทั้งสิ้นจะต้องตายจากโลกนี้ไปจะไม่มีใครได้อะไรเลยเราก็ควรจะต้องหาเป้าหมายที่จะทำให้เรานั้นมีความปลอดภัยทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าก็มีแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องเยียวยาจะเป็นเสบียงจะเป็นอริยทรัพย์ที่ติดตัวไปความตั้งใจในการบำเพ็ญเพียรนั้นถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เป็นบุญที่สำคัญเป็นบุญสำหรับคนที่มีสติปัญญาได้สร้างกันมาในหลายภพหลายชาติก็จึงทำให้เราจะจำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ เข้าใจว่าเรานั้นจะต้องทำอะไรให้สำเร็จแม้จะต้องยากลำบากยาวนานเราก็จะไม่ท้อถอยเราก็จะไม่ทิ้งอย่าได้ถามว่าทำแล้วเมื่อไหร่จะยุติทำแล้วเมื่อไหร่จะพอเมื่อไหร่จะพักเราก็จะต้องทำงี้ตลอดไปเพราะการที่เราไม่บำเพ็ญเพียรก็คือการถอยหลังไม่เหมือนกับรถยนต์ที่ไม่เดินหน้าแล้วก็คืออยู่กับที่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันดามการใช้ชีวิตของมนุษย์นั้น ถ้าไม่พัฒนาในการกำจัดอาสวะกิเลสแล้วถึงจะไม่ได้ทำอะไรในการพัฒนาในการขยันหมั่นเพียรก็ไม่ได้แปลว่าจะอยู่กับที่ก็จะไหลลงไปเพราะกระแสก็จะพัดพาให้เราต้องไปหลงไหลในการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสทั้งหมดทั้งเกิดขึ้นในอายตนะที่เราจะต้องเป็นผู้ รับกระแสหากไม่มีการมุ่งมั่นไม่มีความฝ่าฟันเราก็จะไหลไปเหมือนกับหลายคนก็กลายเป็นคนติดเรื่องราวต่างๆที่ไม่เป็นประโยชน์ในเมื่อก่อนในสมัยก่อนก็ไม่เคยติดแต่เมื่อมาใช้มาเมื่อมาเกี่ยวข้องเมื่อใดมาสัมผัสได้มาเรียนรู้ก็กลายเป็นคนขาดไม่ได้กลายเป็นคนที่จะต้องเป็นทาสของสิ่งต่างๆนั่นก็แปลว่าอยู่กับที่ไม่พัฒนาในการกำจัดกิเลสแล้วก็ไม่ใช่กิเลสจะลดน้อยถอยลงหรือเท่ากับเดิมเท่าที่กิเลสก็จะมากขึ้นจะโตอย่างรวดเร็วดังนั้นการต่อสู้การอดทนก็จึงเป็นเรื่องที่เรานั้น <coughs> จะต้องระมัดระวังเราทั้งหลายอาจจะไม่ได้มีอุปนิสัยแห่งการอดทนมาไม่มีใครอบรมสั่งสอนจึงเป็นเรื่องยากแต่เราเมื่อมีความรู้ได้มีอายุได้มีสติได้มีปัญญาก็ต้องพิจารณาว่าจะให้ใครมาปลูกฝังเราไม่ได้เราจะต้องปลูกฝังตัวเองเราจะต้องเตรียมรู้แล้วก็ต้องตื่นรู้ที่จะต้องทำตัวเองให้ได้ประโยชน์สำเร็จการที่เราจะสร้างแรงจูงใจให้เกิดขึ้นในการที่เรามีความอดกลั้นอดทนในความเพียรในการทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นก็ต้องเห็นว่าเราจะได้อะไรการที่เราจะได้อะไรนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของกำลังใจเช่นถ้าเรามีความอดกลั้นอดทนได้ไหว้พระสวดมนต์ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมรางวัลที่จะได้รับเราจะไม่ตกนรกเราจะไม่เป็นเปรตเป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานเราจะไปอยู่บนชั้นพรหมเราจะอยู่ในชั้นสวรรค์เราจะเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการเราจะเป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์เราจะกลายเป็นผู้มีสว่างไสวมีสติปัญญามีชีวิตที่ดีขึ้นการฝึกฝนต่างๆเหล่านั้นที่เราได้ทำมาก็จะเป็นเครื่องที่จะบ่งบอกให้เรานั้นได้เตือนตนเองว่าเราก็เคยได้ฝึกฝนเราก็เคยได้อดทนมาแล้วอย่าได้ทิ้งความอดทนที่ได้ทำมายาวนานก็ขอให้ทำต่อเนื่องต่อไปให้เป็นกำลังใจให้เป็นเหมือนกับสิ่งที่เตือนใจว่าเราได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาแล้วเราจะไม่ท้อถอยเราจะไม่ทิ้งในเรื่องของความอดกลั้นอดทนในความเพียรในการปฏิบัติทัศนคตินี่เป้าหมายแรงจูงใจต่างๆนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องเตือนใช้สติปัญญาในการพิจารณาหลายคนก็มีแต่ก้มหน้าก้มตาทำก็ไม่รู้ว่าพลังจิตพลังปัญญาความเข้าใจนั้นมีมากน้อยเพียงใดบางทีถ้าไม่มีการไตร่ตรองไม่มีการตรวจสอบไม่มีการทำความเข้าใจก็อาจจะเห็นว่าไม่เห็นได้อะไรเลยแต่ถ้าได้เอาในสิ่งที่ได้มีความอดกลั้นอดทนในความเพียรมาก็อาจจะได้เห็นว่าเรามีการพัฒนาเรามีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับชาวบ้านแล้วเราเป็นผู้ประเสริฐกว่าไม่ใช่เราจะยกตนข่มท่านแต่เราก็ต้องดูว่าในสมัยที่เราไม่เคยบำเพ็ญเพียรไม่เคยปฏิบัติเราก็เป็นบุคคลที่ไม่มีคุณภาพเป็นบุคคลที่ล่องลอยเป็นบุคคลที่ไม่มีจิตใจที่เข้มแข็งแต่เมื่อเราเปลี่ยนสถานะแล้วก็จึงกลายเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือเป็นผู้มีบุญบารมีและรวมกระทั่งถึงเมื่อเทียบกับบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่ได้มีอุปนิสัยและไม่ได้มีความตั้งใจในการกระทำบุคคลประเภทนี้เราก็ถือว่าเป็นบุคคลที่น่าสงสารเพราะไม่รู้เขาจะต้องเดือดร้อนไปอีกยาวนานแค่ไหนเขาจะไปหาฝั่งเจอหรือไม่เขาจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างไรนี่ก็คือความอดกลั้นอดทนที่เราต้องเรียนรู้ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีความอดกลั้นอดทนการจะทำอะไรทั้งทางโลกและทางธรรมจะต้องเป็นผู้อดกลั้นอดทนทั้งร่างกายและจิตใจทั้งสิ่งแวดล้อมรวมกระทั่งถึงอดทนต่อบรรดากิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่มายั่วยวนเราให้เราต้องหลงไหลในการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสความสบายทั้งหมดทั้งสิ้นนี้จะเป็นเครื่องหลอกหลอนให้เรานั้นล้มเลิกและกลายเป็นผู้จะต้องละวางและจะต้องเป็นผู้ ทำลายโอกาสที่เรามาเกิดบนโลกใบนี้เพราะเราไม่มีความอดทนมาในอดีตทั้งที่บางคนก็เคยได้บำเพ็ญเพียรมาบางคนก็เคยได้รู้พระธรรมคำสั่งสอนบางคนก็เคยได้เกี่ยวข้องกับ <coughs> พระรัตนตรัยแต่เนื่องจากไม่มีความอดทนในการบำเพ็ญเพียรอย่างต่อเนื่องก็จึงทำให้เราพลาดพลั้งผิด <coughs> เสียหายในที่สุดก็จึงกลับมาเกิดใหม่และชาตินี้ก็ยังไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงและจะต้องเป็นต่อไปหากพลาดพลั้งเผลอไผลไปทำผิดอีกก็จะไปตกลงไปในที่ต่ำอีกก็จะกลายเป็นผู้จะต้องทุกข์ทรมานไม่จบไม่สิ้นดังนั้นความเพียรความอดกลั้นความอดทนนั้นเป็นคุณสมบัติเป็นชัยชนะเป็นเกราะป้องกันรวมกระทั่งถึงเป็นพลังอันยิ่งใหญ่จะนำไปสู่ความสำเร็จบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นผู้ที่ได้ตั้งอกตั้งใจพลังนี้จะเป็นพลังยิ่งใหญ่ส่งไปยังบรรดาเพื่อน วิญญาณทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รับพลังแห่งความอดกลั้นอดทนแห่งความขยันหมั่นเพียรในการที่จะทำประโยชน์ให้กับตนเองและประโยชน์ให้กับบุญกุศลประโยชน์ให้กับบรรดาดวงวิญญาณก็จะเป็นความ <coughs> สิริมงคลเป็นความยิ่งใหญ่ที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบไม่ได้บัดนี้อานิสงส์ผลบุญที่ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้อดกลั้นอดทนตั้งใจทำนั้นก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุมงคลวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคทั้งหลายให้มาหลายไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีได้เป็นใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมโดยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาโชคลาภและเข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีโพธิปักขิยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ